ชาวเน็ตแห่เตือน ก้อย ตูน ทำบุญต้อนรับปีใหม่แบบนี้ ระวังจะได้บาปแทน ออกจากโรงพยาบาลแล้วเรียบร้อย หลังป่วยจนต้องแอดมิดนานนับครึ่งเดือน สำหรับตูน อทิวราคงมาลัย และล่าสุดเพื่อเป็นการเริ่มต้นชีวิตศักราชใหม่ ภรรยาสาวสวย ก้อย รัชวิน ก็ได้ควงคู่สามีตูน ไปทำบุญปล่อยสัตว์ลงแม่น้ำ พร้อมระบุข้อความว่า เริ่มต้นปีใหม่ หมดทุกข์ หมดโศก หมดโรค หมดภัยนะคะ แฮชแท็กขอไม่ไปแล้วนะโรงพยาบาล แต่ไม่ไวกลับโดนดราม่าเบาๆ มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์เตือนมากมาย กรณีนำสัตว์อย่างกบปล่อยลงแม่น้ำใหญ่ เป็นการทำบุญที่จะได้บาปแทน เพราะกบไม่เหมาะกับการอาศัยอยู่ในแม่น้ำใหญ่ และเคสเหล่านี้ไม่ใช่ครั้งแรก มีดาราหลายๆคนก็โดนเตือนมาแล้ว เข้าใจนะว่ามีเจตนาดี อยากทำบุญ แต่การปล่อยกบลงแม่น้ำมันตายหมดแน่นอนค่ะ สวัสดีปีใหม่ พี่ก้อย พี่ตูนค่ะ กะละมังขวาคือกบหรือเต่าหรือเปล่าคะ ถ้าใช่ปล่อยในน้ำลึกไม่ได้นะคะ น้องตายหมดค่ะ กบต้องปล่อยที่เนินดิน เต่าต้องปล่อยที่มีตลิ่งน้องจะขึ้นมาเกาะไว้เพื่อรับแดดค่ะ ถ้าปล่อยที่เจ้าพระยาน้ำลึกตายหมดค่ะ ไม่ได้ตะตรึงดราม่านะคะ ทุกคนทำบุญด้วยความบริสุทธิ์ใจ แต่เป็นห่วงชีวิตเขาค่ะ ไปสู่สุคตินะ น้องกบทั้งหลาย ณรงค์ รณรงค์ ให้คนทำบุญด้วยสติปัญญา ก่อนจะปล่อยอะไรศึกษาแหล่งที่อยู่ของสัตว์ที่จะปล่อยเสียก่อน เห็นปล่อยปล่อยก็เอากบเอาแต่บกไปปล่อยในแม่น้ำ ทรมานนะครับกว่าจะตายกบพวกนี้เช่นกัน